ถ้าเราได้อานิสงส์คือการนำกลับไปใช้ ในชีวิตประจำวันของเรานี่ นั่นคือเราปฏิบัติธรรมตลอดเวลา สิ่งที่เก้ากับผมอาตมาภาพได้พูดค้างไว้ตั้งแต่คืนนู้น ว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมนี่ เราอยู่ที่ไหนเราก็ทำได้ นี่คือเหตุผล นี่คือหลัก นี่คือความเป็นจริง ถ้าเราไม่ได้มา ไม่ได้ฟัง ไม่ได้ฝึก ไม่ได้หัดก่อนนี่ อยู่ที่บ้านทำได้ไหม มันไม่ได้ เพราะว่าเราไม่รู้ แต่เมื่อเรามาสะสมมาอบรม ทำเป็นนิจ ทำบ่อยๆ ทำบ่อยๆ เหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ย้ำพวกเราตลอดระยะเวลาเก้าวันสิบวันนี้ เรามาสร้างความเคยชิน เรามาเรียนรู้ หลักการดำเนินชีวิต เมื่อเรากลับไปถึงวัด เมื่อเรากลับไปถึงบ้าน เราก็สามารถพินิจพิจารณาได้ว่า นี่แหละคือการปฏิบัติธรรม คือการใช้ชีวิตให้เป็นปกติ